วิธีการถอด บางรุ่นจะมีฝาครอบนะ ฝาครอบแล้วมีน็อต น็อตล็อก ส่วนมากมันจะหัวเบิร์นรูดเนี่ย จะใช้ไขควงธรรมดามันจะไม่ดี มันจะไม่มีแรงกดมันน็อตหัวเบิร์นรูดต้องใช้ ใช้ไขควงตอก ใช้ไขควงตอก กดแรงๆเข้าไปแล้วก็หมุนก็จะง่ายกว่าการรูดแทบไม่มี ก็ ฝาครอบ เม็ดเนี่ย ฝาครอบเม็ดนี่ จะหลุดขึ้นหลุดลงนี่เราต้องเจียขอบ เจียขอบ ความคมให้ออกให้หมดเลยนะใช่ เจียขอบคมให้ออกหมดทุกด้านเจียขอบนอกไม่ออกตะไบเจียก็ได้ มันก็จะไม่กินเม็ดถ้าไม่เจียมันก็จะกินเม็ดแต่นี่ใช้ ใช้มาห้าหกหมื่นโลมันก็จะไม่กินเม็ด จะกลุ่ม กลม จะเป็นแต่ฝุ่นอันนี้เราจะเช็ด ผ้าชุบน้ำที่เช็ดล้างออกก็ได้ไม่ล้างออกก็ได้เพราะว่าเช็ดแค่ฝุ่นๆให้มันกลมไอ้ที่คาอยู่ไม่เป็นไร แล้วก็ปอกปอกบูทนะ ปอกบูทข้างในมันจะมีซีล มันจะมีซีลนอกในซีลนอกในด้านนู้น ก็ต้องเอาจระบีนะทาบางๆมันจะไม่ฝืดใช่เวลา ไว้ตัวนี้หมุน หมุนฟรีกลับไปกลับมาก็จะไม่ไม่ฝืดเขาจะมีซีลนอกในแต่ทาจระบีไม่ต้องเยอะทาบางๆก็พอ เขาจะบากไว้ บากไว้ให้เราให้เก็บจระบีไว้หน่อยมี มีซีลมีซีลฝั่งนี้นอกในสองฝั่ง เราจะบากล่องให้เราเก็บจระบีไว้หน่อยทาจระบีบางๆนิดเดียว เพราะเวลาเวลาเราเบามันก็จะหมุนฟรีกลับไปกลับมาลดลดแรง แต่นี่แรกๆไอ้แรกๆไม่ค่อยได้ทามาจากศูนย์เขาใช้จระบี จระบีต้องใช้แบบเหลวนะเหลวคือลักษณะที่เหลวเป็นน้ำ แต่ศูนย์นี่ส่วนมากเขาใช้แบบบางทีใช้เป็นก้อน มันไปกัด กัดไหม้ แต่จระบีที่ดีก็คือต้องเป็นน้ำนะ เพราะว่ามันเป็นน้ำมันจะไม่กัดมันจะอมมันจะเลี้ยงเหมือน รถ ขับเคลื่อนรถสมัยโบราณเผารถกระบะเผาหน้าก็เป็นคานก็ใช้น้ำมันเลี้ยงดีกว่าจระบีนะครับจระบีที่ดีคือต้องเป็นน้ำใช่ แต่ส่วนมากก็หาว่าเป็นน้ำไม่ดีเลอะเทอะที่ไหนได้เป็นน้ำมันเลี้ยงดีกว่าดีกว่าเป็นเนื้อแข็ง การเลือกใช้เม็ด การเลือกใช้เม็ดนี่ก็แล้วแต่ การใช้งาน คือถ้าถ้าเดิมๆอ่ะมันจะเบา เบาวิ่งดี แต่นี่ผมยัดไส้เนี่ย อันนี้อันนี้เดิมมันสิบสอง สิบสามกรัม แล้วก็ ซื้อของรถเล็กมาแล้วก็ตอกแกะพลาสติกออกแล้วก็เจีย เจีย เจียเจียแล้วก็ตอกยัดเข้าไปเลย อันนี้ของเดิมสิบสอง สิบสามก็เพิ่มอีกประมาณสิบเอ็ด สิบสองกรัมก็ประมาณไปก็เป็นประมาณ ของเดิมสิบสามอันนี้ก็ประมาณยี่สิบเจ็ดกรัม เกือบ ประมาณสองเท่า ก็ข้อดีของเม็ดหนักก็คือ ข้อดีนะของเม็ดหนักก็คือ มันจะ แรง สมมติซ้อนสองซ้อนสามเนี่ยกำลังมันจะดี ขึ้นเขาดีซ้อนสองซ้อนสามบรรทุกดี วิ่งทางไกลนะดีแต่ถ้า เม็ดเบานะเม็ดเดิมไม่ได้ยัดไส้ วิ่งในตลาดดีแต่ถ้าวิ่งทางไกลอะขึ้นเขาอะไรซ้อนสองซ้อนสามกำลังไม่มีมันมันไม่กด เม็ดนี่มันไม่ไปกด รีดสายพานแต่ว่าถ้าเม็ดหนักเนี่ยข้อดีก็คือ บรรทุกดีขึ้นเขาดีวิ่งทางไกลดีแต่ถ้าวิ่งในตลาดในเมืองเนี่ยไม่ได้ไปไหนวิ่งคนเดียวก็ ใส่ที่สูตรให้มาก็โอเคละ ก็คือ ออกตัวไว ออกตัวไว และหมดไว แต่ถ้าเม็ดหนักนี่ออกตัวช้า แต่แรงปลายไม่มีหมดครับ แรงปลายนี่ไม่มีหมดขึ้นเขาลงห้วยซ้อนสามซ้อนสี่ได้หมดแรงปลายมันจะ แรงบีบสายพานแรงฝืดจะสูง แต่ถ้าเดิมๆนี้ใช้ในเมืองก็วิ่งดี ออกตัวดีแล้วแต่แล้วแต่เราจะใช้แล้วแต่ เราจะเลือกใช้ประโยชน์ ก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย